ทุกธุรกิจน่าจะมีปัญหาของเขาอยู่แล้ว ถ้าเราได้มีการเข้ามาคุยกับคนที่มีประสบการณ์ในการทำมาหลาย ๆ แบรนด์ เราอาจจะได้ไอเดียที่มันเพิ่มมากขึ้น กว่าที่เราคิดเอง แล้วก็ต่อยอดไปได้มากกว่าก็ได้ครับ ครับ ชื่อนรัตน์สถาวงศ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อแบมบูครับ ปัจจุบันเป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัทสยามอุตสาหกรรมไผ่ครับ ปัจจุบันผมทำธุรกิจที่บ้านครับไม้จิ้มฟันตะเกียบไม้เสียบที่เอามาผ่านการฆ่าเชื้อ แล้วก็ส่งเป็น บี ทู บี ให้กับแบรนด์ต่างๆ ในห้าง คือปัจจุบันเนี่ยผู้ประกอบการร้านอาหารขนาดปานกลางอะครับ บางทีเขาซื้อวัตถุดิบที่เป็น food เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลย แต่ว่าซื้อวัตถุดิบแบบเนี้ยในราคาไม่ได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ลงมาดู ผมก็เลยหาอะไรที่มาตอบโจทย์เขาอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเกิดเป็นไอเดียว่าเฮ้ยงั้นเราทำ one stop ให้กับร้านอาหารไหม เป็น product ที่มันเป็น non-food อะครับ ก็คือจะมีทุกอย่างเลย ไม้จิ้มฟันตะเกียบไม้เสียบ ถุงขยะ หลอด หรือแม้กระทั่งน้ำยาทำความสะอาดต่างๆ ก็จะครบให้เขาในที่เดียวเลย เพราะว่าจะได้ง่ายกับผู้ประกอบการด้วย ตอนนี้คิดว่าอยากมีลูกค้าอยู่ในมือประมาณ ห้าพัน รายครับโอ้ความจริงคุณวีแนะนำเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่ผมติดเรื่องเกี่ยวกับ Logistics Solution หรือแม้กระทั่งการทำ branding ต่างๆครับ เพราะว่าถ้าเราจะ scale up ไปถึง ห้าพัน รายหรือ ห้าพัน สาขาที่ผมอยากได้เนี่ย การทำ Logistics ที่ดีค่อนข้างจะมีผลต่อธุรกิจมากๆเลย ลูกค้าอยากได้ของเร็วอยู่แล้ว ยังไงมาตรฐานที่ผมอยากได้คืออยากส่งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับ พอมาได้ปรึกษาของพี่วีเนี่ยครับเขาก็แนะนำว่าให้ทำควบคู่กันไปด้วย ก็คือ บี ทู บี ด้วย แล้วก็ทำ Marketing การทำ Branding ไปด้วยครับ เอาจริงๆผมรู้สึกดีมากๆนะส่วนตัวผมว่าพี่เขาเป็นคนแนะนำอะไรได้ดีมาก แล้วก็เป็นกันเองมากๆด้วยครับ มันเป็นหนึ่งชั่วโมงที่เราคิดอะไรออกได้หลาย ๆ อย่างเลย มีคุณค่ากับเวลามากครับ ทุกธุรกิจน่าจะมีปัญหาของเขาอยู่แล้ว ผมว่าบางทีอะถ้าเราคิดเองอะมันก็อาจจะหาทางออกที่ดีประมาณหนึ่ง แต่ว่าวันนี้ถ้าเราได้มีการเข้ามาคุยกับคนที่มีประสบการณ์ในการทำมาหลาย ๆ แบรนด์ หรือได้เจอมากับในหลาย ๆ field ธุรกิจอะครับ เราอาจจะได้ไอเดียที่มันเพิ่มมากขึ้น กว่าที่เราคิดเอง แล้วก็ต่อยอดไปได้มากกว่าก็ได้ครับ เหมือนที่ผมได้ในวันนี้